เอ่อบริษัทสยามคีโต้นะคะเป็นบริษัทผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายรอกเครนอุปกรณ์ช่วยยกแล้วก็รวมไปถึงการออกแบบเครนภายใต้การดูแลของมืออาชีพจากประเทศญี่ปุ่นค่ะแล้วก็เอ่อเรายังมีบริการหลังการขายนะคะก็เป็นงานซ่อมบำรุงงานอบรมเครนเป็นต้นค่ะซึ่งเราก็มุ่งเน้นแล้วก็ใส่ใจความปลอดภัยของผู้ใช้งานเป็นหลักนะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยเอ่อได้รับความไว้วางใจแล้วก็ความนิยมอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะและผลิตภัณฑ์ที่เราอยากจะนำเสนอนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเราอยากนำเสนอนะคะก็คือปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้เป็นรอกแบบรีโมทคอนโทรลในการกดปุ่มนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะเราสามารถใช้มือจับที่ชิ้นงานได้เลยค่ะ โดยเลื่อนชิ้นงานเพื่อสามารถไปประกอบได้อย่างรวดเร็วค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะจับชิ้นงานไปทางไหนมันก็ง่ายดายค่ะ รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ สามารถมาติดต่อกับเราได้ที่บูธของสยามคีโต้นะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางเว็บไซต์ออนไลน์ของเราค่ะ ที่เว็บไซต์ของสยามคีโต้จำกัดค่ะ แล้วก็ใน Facebook ของเราก็สามารถติดต่อสอบถามผลิตภัณฑ์ แล้วก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้เลยนะคะ